การปฐมพยาบาลเบื้องต้นในเด็ก สมาชิกในกลุ่ม หนึ่ง นางสาวจุฬาภรณ์วงศ์ศิริรัตนาเลขที่ สิบห้า สอง นางสาวณฐากรไปปะเลขที่ สิบหก สาม นางสาว Thinida Kwan เลขที่ สิบแปด สี่ นางสาวพัชรวิภาสนงามเลขที่ สิบเก้า ห้า นางสาวสิริลักษณ์เขตคามเลขที่ ยี่สิบเอ็ด และ หก นางสาวปวริศาบุริพัฒน์เลขที่ สี่สิบเอ็ด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับแปด ค่ะ ความสำคัญของการฟื้นคืนชีพพื้นฐานในเด็ก การช่วยฟื้นคืนชีพหรือที่เราคุ้นหูกันว่า ซี พี อาร์ นะคะ ซี พี อาร์ Cardiopulmonary Resuscitation การช่วยฟื้นคืนชีพเด็กอายุ หนึ่ง ปีถึงวัยหนุ่มสาวอย่างถูกวิธีเนี่ย จะสามารถช่วยชีวิตเด็กได้โดยการช่วยแก้ไขระบบไหลเวียนโลหิต และระบบหายใจ หากไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็วและถูกต้อง จะทำให้เด็กที่หยุดหายใจเนี่ยขาดออกซิเจนไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญโดยเฉพาะสมอง วิธีการช่วยฟื้นคืนชีพพื้นฐานในเด็กขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ตรวจสอบความปลอดภัยของบริเวณสถานที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะดูว่าจะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะคะ สอง โทรศัพท์ตามหน่วยกู้ชีพหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหกหกเก้า และตะโกนให้ผู้อื่นช่วย แต่ถ้าอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินเพียงคนเดียว ต้องลงมือช่วยชีวิตก่อน ซี พี อาร์ first แล้วค่อยโทรศัพท์ภายหลังค่ะ สาม ตรวจสอบการตอบสนอง การไม่หายใจ การไม่รู้สึกถึงชีพจร และตรวจสอบทางเดินหายใจไม่ให้อุดตันภายใน สิบ วินาที โดยสังเกตการตอบสนอง การเคลื่อนไหวของทรวงอก จับชีพจร สัมผัสลมหายใจ ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องทำอย่างรวดเร็วค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ หาตำแหน่งการวางมือบนหน้าอกในการกด จะใช้มือข้างเดียวหรือมือสองข้างนั้นก็ขึ้นอยู่กับรูปร่างแล้วก็ขนาดของเด็กค่ะ ห้า การกดหน้าอกนะคะ ความถี่ในการกดหน้าอกเนี่ยอย่างน้อยต้อง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที ทำติดต่อกัน สามสิบ ครั้งค่ะ โดยการนับ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ ไปเรื่อยๆ จนครบ สามสิบ ครั้งค่ะ ขั้นตอนที่หกนะคะ เปิดทางเดินหายใจด้วยวิธีเงยหน้าเชยคาง หรือว่าภาษาอังกฤษที่เราเรียกกันว่า head tilt chin lift นะคะ จากนั้นตรวจหาสิ่งอุดกั้นภายในช่องปาก ถ้ามองเห็นสิ่งแปลกปลอมอย่างชัดเจนเนี่ย ให้ใช้นิ้วชี้ค่อยๆเขี่ยและเกี่ยวออกมาอย่างระมัดระวัง อย่าดันแรงจนเกินไป เพราะว่าจะทำให้สิ่งแปลกปลอมที่อุดกั้นอยู่นะคะ หลุดลึกเข้าไปยิ่งขึ้น ส่วนวิธีที่เจ็ดนะคะ การช่วยหายใจนะคะ เราต้องเลื่อนนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ของมือที่ดันหน้าผากอยู่เนี่ย มาบีบจมูกให้สนิท สูดลมหายใจเข้าตามปกติ ครอบปากของผู้ช่วยเหลือเนี่ยเข้ากับปากของผู้ป่วย เป่าลมเข้าไปจนทรวงอกเคลื่อนไหวได้นะคะ จำนวนสองครั้ง ครั้งละหนึ่งวินาที ขณะเป่าลมเนี่ย ตาต้องชำเลืองการเคลื่อนไหวของทรวงอกไปด้วยค่ะ จะเป็นการสรุปการช่วยฟื้นคืนชีพพื้นฐานในเด็กนะคะ ความปลอดภัยของสถานที่เกิดเหตุเนี่ย เราจะเช็คเพื่อให้แน่ใจว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยและผู้ที่ไปช่วยเหลือผู้ป่วยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนค่ะ แล้วก็การรับรู้ถึงภาวะหัวใจหยุดทำงานนะคะ ตรวจสอบการตอบสนองว่าหายใจหรือไม่หายใจ เพียงเพื่อการหาหายใจเฮือก เช่น ไม่มีการหายใจตามปกติไม่รู้ถึงชีพจรที่แน่นอนภายใน สิบ วินาที สามารถดำเนินการตรวจสอบการหายใจและชีพจรที่เกิดขึ้นพร้อมกันในเวลาน้อยกว่า สิบ วินาทีค่ะ อัตราส่วนการกดต่อการช่วยหัวใจที่ปราศจากอุปกรณ์การช่วยหายใจนะคะ ผู้ช่วยเหลือหนึ่งคนเนี่ยจะกด สามสิบต่อสอง ผู้ช่วยเหลือสองคนหรือมากกว่าจะกด สิบห้าต่อสอง นะคะ ก็คือจะช่วยกันกดเพื่อจะไม่ให้อีกคนนึงหมดแรงแบบนี้นะคะ จะเพิ่มประสิทธิภาพในการกดได้มากยิ่งขึ้นค่ะ อัตราส่วนการกดต่อการช่วยหายใจที่ใช้อุปกรณ์ช่วยหายใจนะคะ การกดอย่างต่ำต่อเนื่องที่อัตราเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที จะผายปอดหนึ่งครั้งทุกหกวินาที ก็คือจะเป็น สิบ ครั้งต่อหนึ่งนาทีนั่นเองค่ะ แล้วก็อัตราการกดนะคะ ก็จะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งนาทีค่ะ ความลึกในการกดนะคะ อย่างน้อยเนี่ย หนึ่งในสามของเส้นผ่านศูนย์กลางจากด้านหน้าไปด้านหลังของหน้าอก ประมาณ สอง นิ้วหรือว่า ห้า เซนติเมตรค่ะ การวางมือนะคะ เราจะวางมือทั้งสองมือ หรือมือหนึ่งข้าง เป็นทางเลือกสำหรับเด็กที่ตัวเล็กมาก ลงบนครึ่งล่างของกระดูกหน้าอกค่ะ การขยายกลับของหน้าอกนะคะ จะปล่อยให้หน้าอกขยายกลับได้เต็มที่หลังจากการกดแต่ละครั้ง คือห้ามพิงบนหน้าอกหลังการกดแต่ละครั้งค่ะ ก็คือถ้ากดแล้วก็เอาขึ้นเลย การเว้นระยะให้น้อยที่สุด จะกำจัดการเว้นระยะในการกดหน้าอกเนี่ยให้น้อยก็คือ สิบ วินาทีค่ะ สรุปนะคะ เนื่องจากจะต้องเรียนรู้วิธีการช่วยฟื้นคืนชีพพื้นฐานในผู้ใหญ่แล้ว การช่วยฟื้นคืนชีพพื้นฐานในเด็กก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเช่นกันค่ะ เพราะว่าจะมีความแตกต่างกันในบางขั้นตอน เช่น ระดับความลึกในการกดหน้าอกและตำแหน่งการวางมือค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าพบเจอไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กที่หมดสติเนี่ยไม่หายใจก็โทรศัพท์ไปที่หมายเลขฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า แล้วก็เริ่มปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพ โดยเราจะเรียงลำดับในการกู้ชีพก็คือ หนึ่ง จะเป็นการนวดหัวใจค่ะ สอง การเปิดทางเดินหายใจ แล้วก็การช่วยหายใจนั่นเองค่ะ
อุบัติเหตุหรืออาการเจ็บป่วยที่อาจเกิดขึ้นในเด็กมีอะไรบ้าง อาการสำลัก ขั้นตอนการปฐมพยาบาลเมื่ออาการสำลัก หนึ่ง ทำการยืนยันก่อนว่าเด็กแค่ไอหรือสำลัก สอง กระตุ้นให้เด็กไอแรงเพื่อนำสิ่งของที่ติดอยู่นั้นออกมา สาม ถ้าหากเด็กไม่สามารถไอหรือร้องไห้ได้ ให้เด็กนอนคว่ำหน้าบนท่อนแขน สี่ ประคองศีรษะเด็กไว้ และตบลงไปบนหลังที่อยู่ระหว่างสะบักแรงๆห้าครั้ง ห้า หากสิ่งกีดขวางยังคงอยู่ ให้พลิกเด็กกลับมา หก ใช้การวางสองนิ้วบนกระดูกหน้าอกแล้วกดหน้าอกห้าครั้ง เจ็ด ทำซ้ำจนกว่าสิ่งที่ติดอยู่นั้นจะหลุดออกมา หรือจนกว่าความช่วยเหลือจะมาถึง วิธีป้องกันอาการสำลัก หนึ่ง ใช้อุปกรณ์ตักอาหาร สอง ตัดอาหารเป็นชิ้นเล็กๆ สาม ทานแบบตั้งใจในท่าทางที่เหมาะสม สี่ อย่าพูดตอนเคี้ยวอาหาร ห้า ทานอาหารให้สมวัย หก ไม่ควรทานอาหารบนรถ เจ็ด เก็บเหรียญหรือของต่างๆให้พ้นมือเด็ก แผลจากของมีคมบาด ขั้นตอนการปฐมพยาบาลเมื่อของมีคมบาด หนึ่ง ทำความสะอาดรอบแผลด้วยน้ำสะอาดและสบู่อย่างทั่วถึง สอง ทายาที่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ สาม อาจจะปิดแผลด้วยผ้าพันแผลหรือผ้าก๊อซเพื่อป้องกันแผลสัมผัสกับเชื้อโรค แผลไหม้และน้ำร้อนลวกที่ไม่รุนแรง ขั้นตอนการปฐมพยาบาลเมื่อไฟไหม้หรือน้ำร้อนลวก หนึ่ง ล้างบริเวณที่โดนลวกด้วยน้ำเย็นโดยการปล่อยให้น้ำไหลผ่านเป็นเวลา สิบ นาที สอง ทาว่านหางจระเข้หรือยาสำหรับทาแผลน้ำร้อนลวกเพื่อปลอบประโลม สาม อาจจะปิดแผลด้วยผ้าพันแผลที่สะอาดและไม่ติดกับแผลเพื่อป้องกันการเกิดแผลพุพอง เลือดกำเดาไหล ขั้นตอนการปฐมพยาบาลเมื่อเลือดกำเดาไหล หนึ่ง ปลอบให้เด็กรู้สึกสงบ ให้เขานั่งลงพร้อมโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย สอง ใช้นิ้วบีบจมูกส่วนที่นิ่มเบาๆแต่เรื่อยๆ เป็นเวลา สิบ นาที สาม ควรไปพบแพทย์หากเด็กมีเลือดกำเดาไหลนานหรือไหลบ่อยๆ เป็นหวัด เป็นไข้ ตัวร้อน ขั้นตอนการปฐมพยาบาลเมื่อเป็นหวัด เป็นไข้ ตัวร้อน หนึ่ง ไม่ควรให้ไปโรงเรียน เพราะอาจได้รับเชื้อโรคอื่นเพิ่ม สอง สังเกตอาการว่าเด็กขาดน้ำหรือไม่ สาม หากเด็กมีไข้สูง เช็ดตัวด้วยผ้าชุบน้ำหมาดๆ สี่ พักผ่อนให้เพียงพอ ห้า อยู่ในห้องที่อากาศถ่ายเทสะดวก หก ใส่เสื้อผ้าบางๆ เพื่อระบายความร้อน เจ็ด ทานอาหารเหลวหรืออาหารอ่อนๆ แปด ให้เด็กดื่มน้ำหรือน้ำผลไม้ เก้า หากเด็กตัวร้อนเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ให้เด็กกินยาลดไข้ สิบ ถ้าเด็กยังมีอาการตัวร้อนหรือมีไข้ต่อเนื่องกัน สองถึงสาม วัน ผู้ปกครองควรรีบพาไปหาหมอ อาการชัก ขั้นตอนการปฐมพยาบาลเมื่อเกิดโรคลมชัก หนึ่ง ตั้งสติให้ดี ให้เด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย สอง จัดท่าให้เด็กนอนตะแคง เพื่อป้องกันการเกิดการสำลัก สาม ห้ามนำอุปกรณ์ใดๆ หรือนำมือเข้าไปง้างปากผู้ป่วย เพราะอาจทำให้ฟันหัก สี่ ปลดเสื้อผ้าให้หลวม เช็ดตัวด้วยน้ำอุณหภูมิห้อง ห้า อาการชักมักจะหยุดภายใน สองถึงสาม นาที หก หลังจากหยุดชักแล้ว ให้รีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด ฮีทสโตรก อาการโรคลมแดดหรือ ฮีทสโตรก มีดังนี้ กระหายน้ำมาก หน้ามืด หัวใจเต้นเร็ว พูดช้า ปัสสาวะสีเข้ม อุณหภูมิร่างกายมากกว่า สี่สิบ องศา เพ้อ มึนงง คลื่นไส้ ชัก อ่อนเพลีย อาเจียน หมดสติ วิธีปฐมพยาบาลเมื่อเกิดโรคฮีทสโตรก หนึ่ง นำผู้ป่วยเข้าที่ร่ม สอง รดตัวด้วยน้ำเย็น หรือใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัว สาม ระบายอากาศด้วยพัดลม สี่ หาถุงน้ำแข็งหรือเจลเย็นวางประคบตามซอกคอ รักแร้ ขาหนีบ ห้า ทำต่อเนื่องตั้งแต่จุดเกิดเหตุจนถึงโรงพยาบาล กลุ่มเสี่ยงเป็นโรคฮีทสโตรกสูง หนึ่ง ผู้ป่วยเรื้อรัง เช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน สอง ผู้ทำงานหรือกิจกรรมกลางแจ้ง เช่น ออกกำลังกาย ก่อสร้าง เกษตรกร สาม คนอ้วน สี่ เด็กอายุต่ำกว่า ห้า ขวบ และผู้สูงอายุ ห้า ผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ การป้องกันไม่ให้เกิดฮีทสโตรก หนึ่ง อย่าไปอยู่กลางแจ้งนานเกินไป สอง งดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ สาม ดื่มน้ำให้มากๆ ทานน้ำแข็ง สี่ พยายามเปิดประตู หน้าต่าง หลีกเลี่ยงอยู่ในที่อับ วิดีโอประกอบการรับชม
หรือการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานสำหรับเด็กอายุ หนึ่งถึงแปด ปี วิธีการนี้เหมาะสำหรับประชาชนทั่วไปนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ประเมินความปลอดภัย ตรวจสอบความปลอดภัยก่อนเข้าช่วยเหลือ ถ้าอยู่ในสถานการณ์ไม่ปลอดภัย เช่น ไฟฟ้าช็อต ไฟไหม้ ตึกถล่ม ห้ามเข้าไปช่วยเหลือโดยเด็ดขาด รอดูสถานการณ์ให้ปลอดภัย แล้วเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกมา เพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไป สอง ตั้งสติและประเมินสถานการณ์ของผู้ป่วย ประเมินอาการผู้ป่วยเพื่อดูการตอบสนองว่าผู้ป่วยหมดสติหรือไม่ โดยการปลุกเรียกและตบไหล่ทั้งสองข้าง ขั้นตอนที่สาม ขอความช่วยเหลือและโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า หากปลุกเรียกแล้วผู้ป่วยไม่ตอบสนอง ให้ร้องขอความช่วยเหลือ ซึ่งอาจพูดว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนหมดสติ ช่วยโทร หนึ่งหกหกเก้า นำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย ขั้นตอนที่สี่ ประเมินการหายใจ ตรวจสอบดูว่าหายใจหรือไม่ ด้วยวิธีการตาดู หูฟัง แก้มสัมผัส โดยใช้ตาดูการเคลื่อนไหวของหน้าอก หูฟังเสียงหายใจ แก้มสัมผัสลมหายใจของผู้ป่วย ใช้เวลาไม่น้อยกว่า ห้า วินาที แต่ไม่เกิน สิบ วินาที หากผู้ป่วยไม่รู้สึกตัว ไม่หายใจหรือหายใจเฮือก ต้องรีบปั๊มหัวใจทันที ขั้นตอนที่ห้า การปั๊มหัวใจ กดหน้าอกโดยใช้ส้นมือวางลงบนกึ่งกลางกระดูกหน้าอก จะใช้มือเดียวหรือสองมือประสานกันก็ได้ ขึ้นอยู่กับขนาดตัวเด็ก และกดหน้าอกอย่างน้อย หนึ่งส่วนสาม ของความลึกทรวงอก หรือประมาณ สอง นิ้วหรือ ห้า เซนติเมตร ในอัตราเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที ขั้นตอนที่หก ผายปอด สอง ครั้ง เชยคางให้ท่อหายใจเปิดออก และใช้มืออีกข้างหนึ่งบีบจมูกเด็ก แล้วเอาปากครอบเฉพาะปากเด็กให้สนิท เป่าลมจนหน้าอกขยับขึ้นนาน หนึ่ง วินาที ผายปอดติดต่อกัน สอง ครั้ง แล้วกลับไปกดหน้าอก สามสิบ ครั้ง ขั้นตอนที่เจ็ด ช่วยฟื้นคืนชีพอย่างต่อเนื่อง หลังจากช่วยหายใจแล้ว ให้รีบกลับมากดหน้าอกอย่างต่อเนื่อง โดยให้กดหน้าอก สามสิบ ครั้ง สลับกับผายปอด สอง ครั้ง ทำซ้ำเดิมไปเรื่อยๆ จนกว่าทีมแพทย์ฉุกเฉินจะมาถึงที่เกิดเหตุ
ค่ะ เวลาที่ลูกป่วยมีไข้ขึ้นสูง คิดว่าอาการหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่กังวลก็คืออาการชักนะคะ ก่อนอื่นเรามามาทำความรู้จักเกี่ยวกับอาการไข้และอาการชักกันก่อนค่ะ อาการชักก็คือในเด็กแสดงได้หลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกร็งแขนขาหรือทั้งตัว กระตุก ตาเหลือกลอย น้ำลายฟูมปาก เรียกไม่รู้สึกตัวอย่างเงี้ยค่ะ ในบางคนอาจจะมีปัสสาวะอุจจาระราดได้ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่ามีอาการชักนาน อย่างเช่นเกิน ห้า นาทีอะค่ะ เด็กอาจจะมีอาการเขียวคล้ำได้ อย่างเช่นสังเกตบริเวณริมฝีปาก ปลายมือปลายเท้าอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีอาการเขียวได้ค่ะ จึงถ้าเกิดมีอาการเหล่านี้ต้องรีบพามาโรงพยาบาลค่ะ ภาวะชักจากไข้เนี่ยค่ะ มันจะวินิจฉัยโดยการที่มีอาการชักร่วมกับไข้มากกว่า สามสิบแปด องศาค่ะ ซึ่งโดยส่วนมากแล้วเกิดในเด็กอายุตั้งแต่ หก เดือนถึง ห้า ปีค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยมีอาการชักโดยไม่มีไข้นำมาก่อนค่ะ โดยส่วนมากซึ่งอาการชักเนี่ยมักจะเกิดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกของการมีไข้ค่ะ ค่ะ อันดับแรกก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเด็กอยู่ในที่สูงอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นนั่งอยู่อาจจะจับเด็กนอนหงายในที่ราบค่ะ แล้วก็จับเด็กตะแคงหน้าไปข้างใดข้างหนึ่งเพื่อป้องกันการสำลักค่ะ หากเด็กใส่ชุดที่ค่อนข้างรัดนะคะ เราอาจจะคลายกระดุมออกเพื่อให้เขาหายใจสะดวกค่ะ และที่ต้อง ทำก็คือเช็ดตัว ตลอดเวลานะคะ โดยใช้น้ำอุณหภูมิห้องนะคะ เช็ดทั้งตัวเน้นบริเวณซอกพับค่ะ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่สังเกตว่าขณะมีอาการเนี่ยเขามีลักษณะยังไงบ้างเพื่อมาบอกหมอให้ถูกต้องค่ะ อย่างเช่นเปิดเสื้อทั้งตัว ถ้าเกิดมีผ้าห่มห่มอยู่ก็เปิดเนี้ยค่ะ ให้เห็นว่าแขนหรือขาข้างใดข้างหนึ่งกระตุกเฉพาะที่หรือเปล่าเนี้ยค่ะ อย่างเช่นการเขย่าตัวหรือว่าพยายามง้างแขน ถ้าเกิดเขาเกร็งแขนพยายามง้างแขนเขาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเนาะ แล้วก็ หาอะไรมางัดเข้าปากก็ไม่ควรทำ เพราะว่าอย่างเช่นใช้ ช้อนมางัดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้ฟันหักแล้วฟันหลุดไปอุดกั้นทางเดินหายใจทำให้ขาดอากาศได้ค่ะ แล้วก็จริงๆพวกการป้อนยาลดไข้อย่างเงี้ยค่ะ ขณะที่มีอาการก็ไม่ควรทำ เพราะเสี่ยงต่อการเกิดการสำลักค่ะ โดยส่วนใหญ่อาการชักทุกรูปแบบมักจะไม่ค่อยเกิน ห้า นาทีค่ะ ถ้าเกิดเกินมากกว่านี้เด็กอาจจะหมายถึงว่าอย่างที่บอกว่ามีอาการเขียวได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเด็กมีอาการชักคือเราไม่รู้ว่าสาเหตุจริงๆเป็นอะไรก็ควรนำมาพบแพทย์ค่ะ เพื่อการ ส่งตรวจเพิ่มเติมหรือว่าวินิจฉัยที่ถูกต้อง แล้วก็การรักษาที่ถูกต้องค่ะ
การปฐมพยาบาลช่วยในกรณีที่มีสิ่งแปลกปลอมติดคอนะคะ ในเด็กที่มีอายุมากกว่าหนึ่งขวบขึ้นไปนะคะกรณีที่ผู้ป่วยเด็กนะคะยังไม่หมดสตินะคะ ผู้ทำการช่วยเหลือนะคะ จะมายืนอยู่ข้างหลังตัวเด็กของผู้ป่วยเด็กที่มีสิ่งติดคอนะคะ จากนั้นนะคะให้เราสอดมือทั้งสองข้างเข้าไปบริเวณลิ้นปี่ โดยบริเวณนั้นเราจะต้องกำมือในลักษณะท่านี้นะคะแล้วก็ดันแรงๆ แล้วก็กดตัวเด็กนะคะ ให้ลักษณะยกขึ้น โดยโน้มตัวเด็กไปข้างหน้าเล็กน้อยนะคะ กด ทำจนกว่าสิ่งแปลกปลอมนะคะจะหลุดออกมาค่ะ ในกรณีที่เด็กหมดสตินะคะ หลังจากที่มีสิ่งอุดกั้นทางเดินหายใจนะคะ เราจะทำการคืออันดับแรกนะคะ เราจะมีการเรียกรถพยาบาลหรือเรียก หนึ่งหกหกเก้า เพื่อทำการช่วยเหลือ จากนั้นผู้ช่วยเหลือนะคะที่อยู่ใกล้ตัวเด็ก จะมีการตรวจเช็คว่าเด็กมีการหายใจอยู่หรือไม่นะคะ หรือมีชีพจรอยู่หรือไม่ ให้เรานะคะ กดเชยกดศีรษะเด็กลงนะคะ เชยคางเด็กขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะเปิดปากเด็กนะคะ เพื่อดูสิ่งติดที่อยู่ในลำคอหรือในท่อทางเดินหายใจว่าอยู่หรือไม่ แล้วก็ให้ใช้นิ้วชี้นะคะเขี่ยออกมา ในกรณีที่ไม่สามารถที่จะเขี่ยออกมาได้ หรือว่าสิ่งของเหล่านั้น สิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นอยู่ลึกเกินไป ผู้ปกครองหรือว่าผู้ช่วยเหลืออย่าพยายามที่จะเขี่ยนะคะ มิฉะนั้นมันจะเกิดอันตรายมากยิ่งขึ้น ก็คือสิ่งของเหล่านั้นเนี่ยอาจจะหลุดเข้าไปในทางเดินหายใจมากยิ่งขึ้น จะทำให้ผู้ป่วยเด็กนี้มีอัตราการเสียชีวิตที่เร็วนะคะ ในกรณีที่ทำไมเราต้องมีการช่วยเหลือในกรณีที่เอาสิ่งแปลกปลอมออกมา เพราะว่าขั้นตอนในการช่วยเหลือของเราจะมีการเป่าปาก เมื่อทำการเป่าปากเนี่ยสิ่งของเหล่านี้อาจจะอยู่ทำให้อยู่ลึกลงไปในทางเดินหายใจมากยิ่งขึ้น ก็จะเป็นอันตรายต่อเด็กได้เช่นกันนะคะ เมื่อเราเช็คเรียบร้อยดูแล้วนะคะ ว่าสิ่งแปลกปลอมอยู่ลึกเกินไป เราไม่สามารถที่จะอ่าเอาสิ่งแปลกปลอมออกมาได้ ให้เราก้มลง แล้วก็ดูว่าผู้ป่วยหายใจไหม ดูมีการเคลื่อนของหน้าท้องหรือเปล่า จากนั้นนะคะสูดหายใจเข้านะคะ และกั้นหายใจไว้ เป่าปากไปยังผู้ป่วยเด็กนะคะ โดยปากของผู้ผู้ช่วยเหลือเนี่ยจะครอบไปบริเวณแค่ปากของผู้ป่วยเด็กเท่านั้นนะคะ เป่าไปนะคะ หนึ่งถึงสอง ครั้ง นานนะคะ หนึ่งถึงสอง วินาทีค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะมีการทำโดยการกดนะคะ เพื่อช่วยให้สิ่งแปลกปลอมเนี่ยหลุดออกมาจากทางเดินหายใจของเด็ก วิธีการกดนะคะ เราจะประสานมือข้างที่ไม่ถนัดดังนี้นะคะ และมือข้างที่ถนัด เกี่ยวกันไว้ลักษณะนี้นะคะ กดไปในบริเวณที่เรียกว่าลิ้นปี่นะคะประมาณ สี่ถึงสิบ ครั้ง กดเร็วๆและแรงๆนะคะ โดยที่ผู้ช่วยเหลือเนี่ยจะต้องนั่งค่อมไปในบริเวณบนตัวผู้ป่วยเด็กนะคะ แล้วก็ดันจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเป่าปากสลับกับการดูว่ามีสิ่งแปลกปลอมหลุดออกมาหรือเปล่าทุกครั้งนะคะ ทำเช่นนี้จนกระทั่งถึงโรงพยาบาลค่ะ